เกิดอุบัติเหตุเด้อพี่น้องข้างหน้า นั่นครับเห็นไหมครับ
ต้องฟังเสียงประตูหน่อย ดูก่อนดูอุบัติเหตุก่อน
เกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยรถ รถไงครับรถอิหยังวะนะครับ
ถ้ารถตรงนี้ก็จะชน แม่อยากมาอยากจะทำอย่าง
ครับเดี๋ยวว่าท่านเห็นนะครับ เป็นกำลังเคลียร์กันอยู่
มีรถยกด้วยเหรอ
มีรถยกมีรถดับเพลิง ครับอยู่ไกลๆนะครับ มีรถเอ่อโรงพยาบาลนะ
แม่มองที่ดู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  อันนี้ ทำไมผิวแม่มันนุ่มจังเลยอ่ะ แม่ตรงนี้มีรูด้วย
เกิด รถบอกขยับเลยพี่น้องนะ กรมทางกำลังมาเคลียร์ของนะครับ อย่างน้อมันหล่นลง รถบรรทุกของนะครับ
ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวผมต้องเวียงออกซ้ายก่อนนะส้นตรงนี้
ไม้พาเลทเหรอ ไอ้นะ
ไม่รู้ไม้พระเลทหรืออะไรไม่รู้นะนะ
เป็นไม้เนี่ย
ผมเวียงรถออกซ้ายหนูนั่งดีๆ รถไปได้ช่องทางเดียว
เอามา อืม ได้
แม่ไปทางนี้
อืม
อืม
น้ำมันแน่เลยเนี่ยเอา เอาทรายมากลบน้ำมันแน่เลย
โอ้รถอันนี้รถไอ้ขนโถส้วมห้องน้ำ
นี่ไหม
อาจจะส้นกันดู
เละเหม็น
โอ้ส้นมันยันนี่เลยดูคันนี้ลากมานี่โอ้โหกี่คันแล้วเนี่ยโอ้โหขึ้นมายันนี่
แบบเหม็นเลยไปดูหน่อย
โอ้โห โอ้โหอันนี้รถล้อออกเลย เนาะ
ป้าจ๋า